เจ้าลัทธิแสดงความดูหมิ่นผู้อื่น คำว่าเจ้าลัทธิอาศัยธรรมเหล่านี้คือรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินศีลวัดหรืออารมณ์ที่รับรู้แล้ว แสดงอาการดูหมิ่น อธิบายว่าเจ้าลัทธิอาศัย คือเข้าไปอาศัยถือยึดมั่นถือมั่นรูปที่เห็น หรือความหมดจดเพราะรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยิน หรือความหมดจดเพราะเสียงที่ได้ยินศีลหรือความหมดจดเพราะศีล วัดหรือความหมดจดเพราะวัด อารมณ์ที่รับรู้หรือความหมดจดเพราะอารมณ์ที่รับรู้ รวมความว่าเจ้าลัทธิอาศัยธรรมเหล่านี้ คือรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน ศีลวัดหรืออารมณ์ที่รับรู้แล้ว คำว่าเจ้าลัทธิอาศัยธรรมเหล่านี้ แล้วแสดงอาการดูหมิ่น อธิบายว่าเจ้าลัทธิไม่นับถือ จึงชื่อว่าแสดงอาการดูหมิ่นบ้าง อีกนัยหนึ่งเจ้าลัทธิทำโทมนัสให้เกิด ก็ชื่อว่าแสดงอาการดูหมิ่นบ้าง รวมความว่า เจ้าลัทธิอาศัยธรรมเหล่านี้คือรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน ศีลวัดหรืออารมณ์ที่รับรู้แล้วแสดงอาการดูหมิ่น คำว่าและทำรงอยู่ในถิ่นที่ตกลงใจแล้วก็ร่าเริง อธิบายว่าทิฏฐิหกสิบสองตรัสเรียกว่าทิฏฐิที่ตกลงใจแล้ว เจ้าลัทธิดำรงอยู่คือยืนยันอยู่ถือยึดมั่นถือมั่นอยู่ในทิฏฐิที่ตกลงใจแล้ว รวมความว่า ดำรงอยู่ในทิฏฐิที่ตกลงใจแล้ว คำว่าก็ร่าเริงได้แก่ ยินดีหัวเราะร่าเริงชอบใจ มีความดำริบริบูรณ์แล้ว อีกนัยหนึ่ง หัวเราะจนมองเห็นฟันรวมความว่า และดำรงอยู่ในทิฏฐิที่ตกลงใจแล้วก็ร่าเริง คำว่ากล่าวว่าคนอื่นเป็นคนพาลไม่ฉลาดอธิบายว่า กล่าวคือพูดบอกแสดงชี้แจงอย่างนี้ว่า คนอื่นเป็นคนพาล คือเลวทรามต่ำทรามน่ารังเกียจหยาบช้าต่ำต้อยไม่ฉลาด ไม่มีความรู้ ตกอยู่ในอวิชชา ไม่มีญาณไม่มีปัญญาแจ่มแจ้ง ไม่มีปัญญาเครื่องทำลายกิเลส มีปัญญาทึบ รวมความว่า กล่าวว่าคนอื่นเป็นคนพาลไม่ฉลาดด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เจ้าลัทธิอาศัยธรรมเหล่านี้ คือรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยิน ศีลวัด หรืออารมณ์ที่รับรู้แล้ว แสดงอาการดูหมิ่น และดำรงอยู่ในทิฏฐิที่ตกลงใจแล้วก็ร่าเริง กล่าวว่าคนอื่นเป็นคนพาลไม่ฉลาด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เจ้าลัทธิใส่ไฟบุคคลอื่นว่าเป็นคนพาล เพราะเหตุใด ก็กล่าวถึงตนเองว่าเป็นคนฉลาดเพราะเหตุนั้น เจ้าลัทธินั้นอวดอ้างตนเองว่าเป็นคนฉลาด ย่อมดูหมิ่นบุคคลอื่นและกล่าวเช่นนั้นเหมือนกัน